นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ บัดนี้ สัพพะปาปัสสะ อะกะระณัง จั่งว่าฟังก่อนถ้อนคำสอนพุทโธวาท เชิญโยมญาติพี่น้องฟังข้าสิว่าไป การบ่ก่อบาปไว้ กรรมชั่วให้มัวหมอง นี่เป็นของคำสอนบ่อนพระโคตรัสไว้ ข้อยสิมาแสดงให้ผู้สนใจอยากเป็นชั่ว ฮู้กันทั่วว่าบาปนั้นกระทำแล้วหม่นหมอง บาปที่ทำกรรมที่ต้องสินำจองให้เห็นผล ไว้หรือหล่นนั้นเหิง เบิ่งไปสิเห็นแจ้ง กรรมหุนแฮงกะผลหาย กรรมบ่หลายกะผลน้อย ขึ้นอยู่กับมากน้อยหลายน้อยแล้วแต่กรรม กัมมุนา วัตตติโลโก สัตว์โลกทุกฝ่ายกรรม กรรมหากจองนำสนอง จะต้องไปตามกรรมบ่อาจบืนฝืนได้ ไผผู้ทำดีไว้ผลดีสิวังเกิดละเมิดทำทั่วสา วัดภายนาสิตำต่อย เสือว่ากามเพียงเล็กน้อยอย่าประมาทกะทำหลงเรื่องคิดพงอย่าไปคิดสิเกิดภัยมาหันตอง คือหลังพองงูหายอันตรายพิษมากหากว่ากาตอดแนวบ่มีแขวบอนตาย ซื้ออาสรพิษหายตัวน้อยนิดเพียงไร พิษถึงใจเดือหลายตอดกระไตลอยลามนะคือหลังน้ำตำตอง สีน้ำคมเดือน้ำแทงเลือดกะไหลปวดเจ้าเจ้าว่าคือลามว่าลังกัน ว่าที่ทำก่อนนานแม่นสีน้อยก็มีผล สาธุสุนควรคิดเบื้องไปสิเห็นแจ้ง ขอสาแหลงเพียงนี้สาลานี้ แจ้งกระจ่าง ประกาศเพียงเท่านี้ สิถอยเข้าสู่นิทาน หันเข้ามาก้าวตานผู้เป็นแม่มันลา สัวผาทาผู้ใจบุญอุ่นอุลาหนห้อง ฟังบทตอนลูกสาย แก้วอาหารหลอกตานตอบคงบ่สอบยิงแล้วกะใจแผ่วหมุนมอง โอ้ยว่าลูกขอทอง คนเดียวสายเดียวโยมมึง คือลังเกี่ยวขาดจิตแนบขานึ่งตึงไว้ สร้างมาไข่คำสม คมอุลา บ่เป็นทา ก็ปัญหาขึ้นแล้วให้แมงแปวเสือนกะใจ นับแต่เกิดลูกไลกะเพียนภากูปธรรม คอยแนะนำถนอมหักกะลังตาสองกาม ลูกยังน้ำแต่ตอน ทั้งสองคนกะหักหอ บ่ให้บกขาดของมองเศร้าแต่อย่างใด พอตายป่าลูกไว้กะตุ่มตอมถนอมหักลูกผู้เดียวเกี่ยวหักกะพวกพันธนังแน่นนะ ลูกกะแสนแสนหูนาอินดูอ่อนนอดคงบ่สอบยิงแล้ว กะใจแผ่วโลดบ่ฟัง ลืมสีใสบ่ไหลแต่ผัดใหญ่ขนองกาย ปัญหาหลายขนานับมากประเด็นเว้นมือ กลายเป็นคนหัวเรือเขื่อนคำทนำเดือนเที่ยวกลางคืนพบเพื่อนเพื่อนดินบ่หุงเห็น แม่บอกเศร้าล้อเด่นซ้ำยัวโยงโยงขี้ฟอยบ่ทดถอยพอมีดขีดขึ้นมาพัดเดยกวม กุมสมองต้องตือนั่นเหมือนตือตึงเครียดฟังลูกสุยเสียดเว้ามาโนเศร้า บ่ซื่นหวาน ดอกบ่เคยก้าวตานโตตอบตำนี้เมื่อนี้มาอุตาดีตอบคำว่ายำยานนะ มาสงสารโตดี ออกสิเพ มังมวนเสียวาส่วนกะบ่ใส่ ใจนานกลางมนุม คิดอยากโหหกห้อง กะใจไล่ตั้งแต่โอดมโนหนา ลานทอดนอนละทนอิดลา น้ำตาไหลห้ำนาผู้มันลากันโศกโลกเอ้ยโลกกะสร้างยองมุ่งมัวทั่วละแหง หรือสวรรค์กันแกงปั้นแต่งให้มาเห็นจังไรมีเว้นคอบ่ซื่นใสไปนา ท่านและสินของข้ากาธรรมา บ่เว้นวาง อานิสงส์ที่ก้าวอ้างให้เห็นขอห่วงจะลืน กาสร้างมาบ่ปองให้เห็นของปองแปวให้เห็นแล้วทั้งเดินห่วงจะเลื่อนไปนา ลูกสายเดียวของข้ากำลังแปรปีนแปรโปรดจงมาสวยแก่ให้มันฝืนตื่นโต คุณพระไตรลื่นลอนดื้อเลดมาสารโปรดวันลานพัทยาให้ลากรรมทำสัว ข้านี่พอยมองมัว เก่งกว่าว่าวินคุณท่านสิ้นที่ก็แล้ว ให้เป็นแก้ว ว่าสองใส่นั่นละนา พาคุณ โอ้ย นอ สาธุ เอาก็ถือว่าจบลงไป ในการเทศแล โเสียงก็อยาก